สวัสดีค่ะเพื่อนๆอ่าหลังจาก ไลฟ์ที่แล้วเนาะพาเพื่อนๆไปกินร้านกาแฟเนาะร้านสโหนเนาะ อันนี้เป็นไลฟ์ที่ห้าของแอดเนาะ แอดมันคือมันใกล้กับร้านกาแฟไงวัดมหาธาตุก็เลยพามาไลฟ์ที่วัดมหาธาตุดีกว่านะคะว่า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 วัดมหาธาตุเนี่ยจะจริงๆอ่ะจะพามาดูพระเศียรเศียรพระพุทธรูปอะค่ะที่อยู่ในต้นไม้จะพาเพื่อนๆมาดูตรงนั้นนะคะก็เลยแวะมาดูดีกว่านะคะสำหรับ การเข้ามาชมวัดมหาธาตุนะคะ เสียค่าเสียค่าเสียค่าผ่าน ผ่านประตูนะคะมามาสิบบาทนะคะสำหรับคนไทยนะคะถ้าต่างประเทศรู้สึกจะห้าสิบบาทนะคะ เพื่อเพื่อ เอาไว้บูรณะโบราณสถานนะคะอันนี้นะคะนี่ก็จะเป็นรอบวัดมหาธาตุนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปชมอ องค์พระปรางประธานนะคะที่ได้สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชหรือขุนหลวงพระงั่วนะคะ แต่ตอนนี้องค์พระปรางเนี่ย ไม่เหลือแล้วพังลงมาแล้วนะคะ พังลงมาแล้วนะคะ พังมาใน สมัยรัชกาลที่หกนะพังลงมานะคะ พระปรางไม่เหลือแล้วนะคะ เดี๋ยวตามแอดไปดูเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรื่องของเรื่องแอดกลัวอะไรป่ะแอดกลัวโทรศัพท์มันตัดเพราะว่ามันร้อน เพราะว่าข้างนอกอะเวลาถ่ายโบราณสถานอะมันจะร้อนมากอะค่ะพอร้อนปุ๊บมันก็ตัดปั๊บเลยนะคะ เลยก็จะพาไปดูในส่วนที่เป็นไฮไลท์เนาะ นะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณวัดมหาธาตุนะคะสำหรับเพื่อนๆเข้ามาใหม่นะคะนะคะนี่เขาก็จะกรองพระพุทธรูปหินทรายนะคะที่เก็บได้ตามบริเวณแถวนี้นะคะเอามาวางกองกองรวมกันนะคะเป็นพระพุทธรูปหินทรายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซากหินเหมือนกันนะคะ ซากหินที่มาจากเออ ชิ้นส่วนต่างๆนะของโบราณสถานนะคะก็เอามากองไว้ตรงนี้นะคะ นะคะ นี่บนเจดีย์นี้เจดีย์นี้ก็สวย เจดีย์นี้สวยมากแปลกดีทรงแปลกตาดีนะคะ อาจจะย้อนแสงไปบ้างนะคะอาจจะย้อนแสงไปบ้างจุดประสงค์อยากพาเพื่อนๆมา ชมนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะไฮไลท์ นี่ค่ะ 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 เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเวลาถ่ายรูปนะคะเวลาถ่ายรูปเขาให้นั่งถ่ายเนาะ เพื่อนๆที่มาใหม่เนาะให้นั่งถ่ายเนาะ ให้นั่งถ่ายนะคะ นะคะ พระพุทธรูปที่อยู่ในต้นไม้เนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกเนาะ เคยอ่านประวัติคร่าวๆไม่รู้ถูกหรือผิดนะคะว่า เอ่อตอนนั้นน่ะเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาก็ได้เก็บ ชิ้นส่วนนะคะพระพุทธรูปต่างๆเอามารวบรวมแล้วกองเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีท่านหนึ่งอ่ะท่านก็กองเอาไว้ตรงต้นไม้ใส่ระหว่างต้นไม้นี่เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วท่านก็ลืมไว้ นะคะ ลืมไว้ลืมไปลืมมาก็กลายเป็นประติมากรรมแบบนี้เลยประติมากรรมอันบรรลือโลกอันนี้ดังไปทั่วโลกเนาะ ดังไปทั่วโลกเพราะว่า รู้สึก รู้สึกเนาะ นิตยสาร การบินไทยนะคะที่เป็นนิตยสารที่อยู่บนเครื่องบินนะคะเขาเอารูปภาพอันนี้ไปลง เป็นเหมือนกับโลโก้ของอยุธยาเลยแล้วทำให้เวลาฝรั่งอ่ะเวลาไปเที่ยวอ่ะเขาดูนิตยสารอันเนี้ย เขาก็เห็นว่าเอ๊ะ สวยอ่ะงามแปลกตา ดีอะไรเงี้ยที่ไหนหรออะไรเงี้ยที่อยุธยาทำให้ฝรั่งอ่ะ มาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะเดี๋ยวพาไปใกล้นี่ไม่มีคนละ นะคะ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนี่นะ นะคะ อันนี้แหละคือดังไปทั่วโลกไม่มีใครไม่รู้จักนะคะอันนี้จะถือว่าเป็นแบรนด์ของอยุธยาอีกแบรนด์หนึ่งนอกจากเจดีย์สามองค์แล้วก็มีที่นี่แหละค่ะเป็นแบรนด์ของอยุธยานะคะขออนุญาตแอดนั่งคุกเข่าเนาะ พอเข้าใกล้ท่านแล้วก็นั่งคุกเข่านะคะ เนี่ยให้เพื่อนๆดูชัดๆนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะเวลาถ่ายรูปนะคะกรุณานั่งนะคะนั่งบนนี้นะคะ อย่ายืนนะคะ นะคะ เขาเขียนว่าอะไรนะเดี๋ยวเขาไปอ่านนะ เขาบอกว่าพระพุทธรูปอันนี้นะคะเป็นรูปแบบศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนกลางนะคะ กำหนดอายุได้ราวกลางพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ นะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายเนาะ ใครมาก็ต้องมาถ่าย อ่าโอเคนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพาไปดูฐานพระปรางนะคะที่พังทลายลงมาของวัดมหาธาตุนะคะ เอ่อพังทลายมาเมื่อเอ่อปลาย ที่ ต้น รัชกาลที่หกนะคะ ต้นรัชกาลที่หกเนี่ยพังทลายลงมานะ นะคะก็ได้พบพระธาตุนะคะพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่อยู่ในพระปรางวัดมหาธาตุแห่งนี้นะคะปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยานะคะขึ้นไปนมัสการได้นะคะนมัสการได้นะคะ ไปกราบสักการะได้อยู่ชั้นสองนะคะ ขึ้นบันไดไปแล้วอยู่ทางซ้ายมือนะคะเป็นห้องเป็นห้องที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้มาจาก พระปรางข้างหน้าองค์นี้นะคะ พระปรางวัดมหาธาตุองค์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก่อนสูงมากเลย นะฮะสูงมากเลย ตอนนี้หักลงมาก็เหลือแค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะร่องรอยนะฮะ ถ้าใครได้ดูรูปเก่าๆนะในสมัยรัชกาลที่ห้าที่ท่านเสด็จประพาสมาที่อยุธยานะฮะก็จะเห็นพระปรางวัด มหาธาตุนี้ยังอยู่นะใหญ่มากเลยอ่ะจะมีรูปหนึ่งอ่ะที่ชาวบ้านมานั่งเรือมาแล้วก็ถ่ายรูป ติดกับพระปรางองค์นี้ค่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะคะอันนี้แหละค่ะ อันนู้นจะเป็น พระปรางวัดราชบูรณะนะคะกรุมหาสมบัตินะคะ ไว้เดี๋ยวแอดจะพาไป นี่ตอนนี้เรามาอยู่วัดมหาธาตุกันก่อนเนาะ มาอยู่วัดมหาธาตุกันก่อนนะคะนี่จะเห็นร่องรอยการพังทลายลงมานะคะข้างในก็ขุดลึกไปประมาณสักสิบหกเมตรนะคะสิบหกหรือสิบเจ็ดเมตรเนี่ยค่ะก็จะเจอผอบหินนะคะเป็นแท่งหินใหญ่ๆเป็นผอบหินแล้วก็เจอ พระบรมสารีริกธาตุซึ่งอยู่ข้างในถึงเจ็ดชั้นเนาะ เจ็ดชั้นนะคะถ้าที่แอดไปดูในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาเนาะเจ็ดชั้นแล้วก็ไปเจอผอบนะคะผอบนั้นก็ประกอบด้วยเป็นเป็นเหมือนกับเป็นผอบอัญมณีเนาะ นะคะข้างในผอบเป็นผอบอัญมณีมีเอ่อ amethyst หรือว่าสีเอ่อ amethyst ก็คือสีม่วงดอกตะแบกนะภาษาโบราณเขาเรียกว่าพลอยม่วงดอกตะแบกสีม่วงดอกตะแบกก็คือ amethyst แล้วก็มีทับทิม แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้แอดจำไม่ได้ละ สวยอยู่ในผอบแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุนะคะเท่าเมล็ดงานะคะ เท่าเมล็ดงา เนี่ยค่ะเป็นฐานของ เป็นฐานของพระปรางวัดมหาธาตุนะคะ เบื้องหน้าของท่านนะคะ นะคะ ที่เขาเจอพระบรมสารีริกธาตุในนี้นะคะและตอนนี้ก็ย้ายไปในไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะสถานแห่งชาติพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะคะ นะคะจะเห็นพระปรางนะคะ นะคะ วัดมหาธาตุนี้เป็นวัดที่ใหญ่มากนะ จริงๆเป็นวัดที่ใหญ่มาก นี่ค่ะ วัดนี้นะถ้าไม่ใช่เป็นช่วงโควิดนะโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากทั้งทั้งญี่ปุ่นนะทั้งจีนนะทั้งฝรั่งนะ เยอะจริงๆนะฮะ เยอะมาก นะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ลมพัดเอื่อยๆนะคะ ลมพัดเอื่อยๆเนี่ยอาจพาเดินตรง พระปรางนะ นะฮะ นะคะ ใหญ่มากอ่ะดูร่องรอยแล้วใหญ่มากอ่ะ นุ่นเป็นพระปรางวัดราชบูรณะนะดูปลายนิ้วนะฮะนะ อยู่ข้างๆกันนะคะน่าจะอยู่ข้างๆกัน นี่ค่ะแล้วก็เจดีย์ก็ทรงแปลกตาดีนะคะ ที่นี่ เนาะ นะคะ วันนี้ไฮไลท์ก็อยู่ที่ พระที่อยู่ในต้นไม้นะกับพระปรางเออแล้วก็ฐานพระปรางนะที่พังทลายลงมาเนาะ มีไฮไลท์อยู่สองแห่งนะสำหรับแอดนะสำหรับแอดนะมีไฮไลท์อยู่สองแห่งที่ต้องมาดูกันนะคะ ต้องมาดู โอเคนะคะโอเค งั้นเดี๋ยว คือพามาวัดมหาธาตุจริงๆอ่ะถ้าไปเดินชั่วโมงหนึ่งก็ไม่หมดเพราะว่าวัดค่อนข้างกว้างมากอ่ะก็พามาดูในที่ไฮไลท์ไฮไลท์แล้วกันเนาะนะคะที่ยังไงเพื่อนๆก็มาดูได้มากินกาแฟแล้วก็ เดินมาดูที่วัดมหาธาตุได้เสียค่าเข้าชมนะ ค่าบำรุงโบราณสถานเนาะสิบบาทสำหรับคนไทยนะคะเข้ามาชมได้โอเคงั้นเดี๋ยวขอแอดปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันเนาะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ